สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับ ชุดยกหัวมันนะครับ มื้อนี้ครับมา ติดตั้งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ บ้านหยังเหรอครับ บ้านขนาดมอนนะครับ ตำบลตา ตุ่ม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้อง เป็นคูปตา L4018 นะครับนี่ แยกระบบนะเป็นสีน้ำเงินนะครับเด้อ นี่เขาก็มาหอดแต่เช้านะครับเช้าว่าเช้าก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องคนนะครับ ผู้หนึ่งกำลังแปรงฟันอยู่นั่นนะครับ โอ้ มาทาน <laughs> นี่นะ <laughs> มาหอดแต่เด็กนะครับหนากับทัดลางนะครับ <laughs> นี่นะครับถ้าติดตามชมมึงพี่น้อง นี่ครับ สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินขายดีนะครับช่วงนี้ถ้าติดตามเบิ่งเด้อ อีกไม่นานนะครับเสร็จ แล้วจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ อยากมารอส่ำใดนะครับ บ่ได้เว้านำดอกแม่น <laughs> ถ้าติดตามเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> นี่นะครับหลังจากที่เราติดตั้งนะครับประมาณชั่วโมงน้อยๆนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวอย่ามาลอง test นะระบบน้ำมันนะครับ ยกขึ้นยกลงนะพี่น้องมา นี่นะครับ นิ่มๆนะครับนี่นะครับ อันนี้เพิ่นก็ยกใส่กระบะนะครับผมกระบะนะครับก็ยก สูงนะครับ นี่นะครับ นี่ก็มาติดอยู่บ้าน ขนาดมอนนะครับ อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ระบบใบมีดยังใช้ได้คือเก่าเด้อพี่น้อง สีน้ำเงินนะครับสวยๆเลยนะครับ ยกขึ้นยกลงตามแห้งมือนะครับ นิ่มๆนะครับ
ตาจะท่วมนะเลือกนะ
สติกเกอร์ติดให้เหมือนเดิมสวยงามนะครับลายใหม่อีกนะครับ นี่นะครับสติกเกอร์ เอาตกแต่งให้สวยงามนะครับ control นะครับอายุนี่ระดับมือนะครับนี่นะครับ อันนี้ตัวปล่อยนะครับทดสอบสปริงนี่ นะครับ โอเคนะครับ ล้นเนี่ยนนล่ะ นี่นะครับผมได้เพื่อทางเอาคนขึ้นนั่งปีนเก็บเลยนะครับ นี่นะครับ ลองยกเทนะครับ กอหูนะครับนี่
โอ้ยบอกข้าวให้แล้วปะ
ฮะ โอ้บักข้าวอีกโอ้ได้ ยกเทก่อนยกเทก่อน ตึ้มนะครับ เอาอีกเอาอีก นะครับ ยกขึ้นเทนะครับ โอ้ โอ้ เขาป้าแล้วปะเนี่ย <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาสองอันมึงด้วยสองเสียนมึงด้วย สลัดผ้านี่นะครับ เอาเยกเอาเยกรอบนึงเอาสองเสียนพอ หนักพอปะ ครับคันเขาตัดมันนะครับตัดใส่ให้เต็มผ่าเลยเด้อพี่น้อง ให้มันเต็มเต็มไปเลยล้นผ่าไปเลยมันจะได้หนักหนัก เอาอีกแต่เอาอีก เนี่ย อ้าว เท นี่นะครับ เทบึมเทบึมเลยนะครับ <laughs> อ้าว นะครับ สลัดผ้าบึ๊บนี่ ต้อยบ่บักข้าวต้อยบ่ ฮอดบ่ ลองเบิงลองเบิง ไหนฮอดบ่ต้อยบักพร้าวแห้งก็ได้บักพร้าวแห้ง โอ้ยบ่ฮอดมันเริ่มทางมันค่อยนะครับ เอาต้อยบักพร้าวแห้งเบิง อ้าว นี่นะครับ นี่เอาลงเลยเหมือนเลย นี่เหมือนแล้วแสงหนึ่งนะครับอีก อ๋อฮอดวะ นี่นะครับ บักข้าวแห้งไอ้สั้นง่ายเนี่ยจักน้อยนะครับพอเอาคืนเด้อ นั่นละ สุดแล้ว <laughs> มันลงไปต่ำนะครับหัวมันปักหัวมันปัก นะ เอาละพอได้หลายหน่วยแล้ว นี่นะครับ พอ <laughs> เอาให้เหมือนซะสัน นี่นะครับอีกหน่วยเดียว เอาเหมือดเอาเหมือด เสียชื่อเสียง บ่เหมือนซ้ำ <laughs> นี่ครับ อันมันบ่ฮอด เขาก็ยืดออกไปอีกก็ได้นะครับพี่น้อง อันนี้มันทางมันค่อยลงนะครับ หัวมันเลยปักลงนะครับ ถ้าพื้นเสมอมันก็จะไปได้พอดีนะครับ เอาละครับ นี่ มื้อนี้ก็มาคันเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวกลับไปเฮาจะไปขึ้นอีกหกคันนะครับ มาสายนี่แหละครับ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานีนะครับ